ครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับนายอานนท์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาทำกิจกรรมยามว่างกันนะครับที่ผมชอบทำนั่นเองนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับสถานการณ์โควิด -19 นะครับแพร่ระบาดไปทั่วทำให้ทุกท่านเนี่ยคงจะต้อง หยุดเรียนหรือว่าเรียนที่บ้านกันใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนถึงการทำอาหารแบบง่ายๆนะครับโดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับเมนูที่ผมจะทำในวันนี้นะครับก็คือ หมูกรอบแบบใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราไปดูส่วนผสมทั้งหมดกันแล้วนะครับตอนนี้ก็มาถึงอุปกรณ์หลักของเรานั่นก็คือหม้อทอดไร้น้ำมันนั่นเองนะครับ ซึ่งหม้อทอดไร้น้ำมันของผมนี่ก็ซื้อมาได้หลายปีนะครับประมาณ2ปีกว่านะครับ สำหรับท่านใด ที่ต้องการหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับเดี๋ยวนี้ก็หาซื้อได้ง่ายนะครับแถมราคาก็ไม่แพงอีกด้วยนะครับ และยังสามารถทำอาหารได้หลายอย่างอีกด้วยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือหม้อนะครับซึ่งเราจะไว้ใช้ต้มหมู3ชั้นนั่นเองนะครับ ครับต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำหมูกรอบกันแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็นำหมู3ชั้นที่ซื้อมานะครับ นำมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับเพื่อล้างนะครับคราบฝุ่นหรือว่า หมูเนี่ยอาจจะไปโดนสิ่งสกปรกมาได้นะครับ สำหรับบางท่านที่ต้องการซื้อหมู3ชั้นนะครับก็ เลือกชั้นหนังหมูนะครับให้หนาหน่อยนะครับ เพื่อที่ว่าหมูของเราจะได้กรอบฟูนะครับ หลังจากที่ล้างหมู3ชั้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อมานะครับผมนำหมู3ชั้นที่ได้มาเนี่ย นำมาหั่นครึ่งนะครับเนื่องจากว่าหม้อทอดไร้น้ำมันที่เราต้องการจะใช้นะครับ เมื่อใส่หมูไปทั้งชิ้นเนี่ย อาจจะใส่หมูได้ไม่พอนะครับจึงต้องมาหั่นแบ่งก่อนนะครับ หลังจากหั่นแบ่งหมู3ชั้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็มาจุดไฟตั้งน้ำกันนะครับ โดยนะครับจะต้มน้ำให้เดือด แล้วก็นำหมู3ชั้นที่ได้หั่นแบ่งแล้วนำมาต้มน้ำนะครับ สำหรับระยะเวลาในการต้มหมู3ชั้นนะครับ ผมเองนะครับใช้ระยะเวลาประมาณ 15-20 นาทีนะครับ หรือจนกว่าหมูเนี่ยจะสุกทั่วกันทั้งชิ้นนะครับ15 นาทีผ่านไปนะครับ ก็มาเปิดฝาหม้อดูนะครับ ว่าหมูเนี่ยสุกทั่วกันทั้งชิ้นแล้วหรือยัง ถ้าหมูเนี่ยสุกทั่วกันทั้งชิ้นแล้วนะครับ ก็ตักหมูออกมา วางไว้ที่จานนะครับ หลังจากที่เราตักหมูออกจากหม้อแล้วเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการนำส้อมนะครับ จิ้มบริเวณหนังหมูนะครับ โดยเรานะครับสามารถใช้ส้อมหรือว่าใช้มีดก็ได้นะครับ จะจิ้มเข้าไปบริเวณหนังหมูนะครับ เราต้องจิ้มเข้าไปให้ทั่วนะครับ เนื่องจากว่ายิ่งเราจิ้มทั่วเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งดีนะครับ เพราะว่าหนังหมูของเราเนี่ยเมื่อนำไปทอดแล้วนะครับ ก็จะพองแล้วก็กรอบนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญนะครับสำหรับการทำหมูกรอบนะครับ เราก็ควรเช็คให้ดีนะครับ ว่าเราใช้ส้อมเนี่ยจิ้มทั่วแล้วหรือยังนะครับ ถ้ายังก็คือก็จิ้มต่อไปนะครับ จนทั่วหนังหมูนะครับ หลังจากที่จิ้มหนังหมูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการนำเกลือนะครับ มาทาบริเวณหนังหมูนะครับ ซึ่งเกลือที่ทานะครับ ไม่ควรเทไปเยอะมากนะครับ เพราะอาจจะทำให้หมูเนี่ยเค็มได้นะครับ หลังจากที่ทาเกลือบริเวณหนังหมูแล้วเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการนำน้ำส้มสายชูนะครับ มาทาบริเวณหนังหมูอีกเช่นกันนะครับ นอกจากจะทาน้ำส้มสายชูบริเวณหนังหมูแล้วนะครับ เราก็นำหนังหมูเนี่ย มาแช่น้ำส้มสายชูอีก โดยจะจับเวลาประมาณ 15 นาทีนะครับ15 นาทีผ่านไปเรียบร้อยนะครับ ก็นำหมู3ชั้นที่ได้แช่น้ำส้มสายชูนะครับ เอาออกมาจากชามนะครับ แล้วก็ไปสู่ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ซึ่งก็คือการ ทอดนะครับ โดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ โดยอุณหภูมินะครับที่ใช้ในการทอด หมู3ชั้นนะครับ จะใช้อุณหภูมิประมาณ 200 องศานะครับ แล้วก็จับเวลาที่ 30 นาทีนะครับ ระหว่างรอทอดหมูกรอบนะครับ เราก็มาทำ น้ำจิ้มสำหรับกินหมูกรอบกัน ซึ่งน้ำจิ้มที่จะทำวันนี้นะครับ ก็คือน้ำจิ้มซีอิ๊วดำนั่นเอง สำหรับการทำน้ำจิ้มซีอิ๊วดำนะครับ ก็มีวิธีการทำดังนี้ 1. ใส่น้ำตาลทรายขาวประมาณ 1 ช้อน 2. ใส่น้ำส้มสายชูประมาณ 1 ช้อน และ 3. ใส่ซีอิ๊วดำประมาณ 1 ช้อนนะครับ ซึ่งเครื่องปรุงทุกอย่างนะครับ ผมก็ใส่ให้เท่ากันหมดเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบรสชาติแบบไหนเนี่ย ก็สามารถเพิ่มรสเครื่องปรุงได้ตามที่ท่านต้องการนะครับ หลังจากคนส่วนผสมให้เข้ากันทุกอย่างแล้วนะครับ ก็นำน้ำจิ้มของเรานะครับ มาเข้าไมโครเวฟนะครับ โดยจะใช้ระยะเวลาในการเวฟเนี่ยประมาณ 30 วินาทีนะครับ หลังจากที่เวฟเสร็จแล้วนะครับ ก็นำน้ำจิ้มนะครับ ออกมาคนให้ดีอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็หั่นพริกขี้หนูนะครับ หรือพริกจินดานะครับ ใส่เข้าไปด้วยนะครับ 30 นาทีผ่านไปนะครับ หมูกรอบของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ น่ากินใช่ไหมนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่กังวลว่าหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยจะสามารถทำอาหารออกมาได้น่ารับทานหรือเปล่านะครับ หรือทำอาหารออกมาได้ดีหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็ได้ลองทำอาหารให้ทุกท่านได้ดูกันแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่มีหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยก็สามารถลองไปทำตามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ เสร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ วันนี้ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ